สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์อีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะก็มาพ้อกันในรอบเที่ยงนะพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆกันเด้อจ้า สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางบ่ลองบ่รู้หวยเงินเทวดาแอดยายแล เณรน้อยซื้อหวยยังโยมตกท้ายด้วยแนวทางของแอดเอื้อยหล่าเด้อจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการ ทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของไม่ลองไม่รู้กันก่อนเลยจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำที่1มีนาคม 2566 ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ได้ให้3โตเม็ดเดียวเนาะจ้ะนั่นก็คือ096ต่อด้วยชุด2โต96ต่อด้วย2ตัวล่างเพิ่นให้64เด้อจ้ะเน้น64 2ตัวล่างแนวทางบ่ลองบ่รู้2ตัวบน96 3ตัวเม็ดเดียว096ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางชุด3โตเนาะจ้ะหวยเงินเทวดาใบสมในตำนานเนาะพี่น้องรัฐบาลไทย1มีนาคม 2566ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลัก1กับหลัก3ชุด3โตที่เพิ่นให้ก็คือ831 316 348 346 618 614 638และ684ได้อพี่น้องเด้อ3โต8หางเนาะจ้ะรัฐบาลไทย1มีนาคมชุด3โตแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อเด่น1กับ3จ้ะ ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทาง2โตบนล่างเนาะจ้ะ2โต10หางเนาะพี่น้องให้เด่นไปที่หลัก1กับหลัก3เนาะจ้ะรัฐบาลไทย1มีนาคม2566เด่น1กับ3ชุด2โต10หางก็คือ31 16 48 46 34 18 14 38 84และ63เด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดยายแล แคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นแนวทางในการ เลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะรัฐบาลไทย1มีนาคม 2566 เด่น 1 กับ 3 ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางของเณรน้อยซื้อหวยยังโยมเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุด 3 โต 906 และ 061นะจ้า906 และ 061 ต่อด้วยชุด 2 โตเพิ่นให้ไปที่ 06 61 และ 17 จ้ะ 06 61 และ 17 ซึ่งก็สังเกตได้ว่าเลขตัวเก่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะนั่นก็คือ 17 อีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะออกแล้วก็ออกอีกได้อีกเช่นกันเนาะจ้ะก็ลองตามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดเอื้อยหล่าเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1มีนาคม 2566 ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลัก8เด้อพี่น้องเด้อวิ่งบน 8 2 ตัวแดงๆเพิ่นให้ไปที่ 87เด้อจ้ะเน้น 87 ชุด 3 ตัวที่ให้ก็คือ 387 587 และ 087 ต่อด้วยแนวทาง 2 ตารางเพิ่นก็ให้วิ่งล่างที่หลักเก้าซึ่งก็ได้แก่ 19 29 และ 49เด้อพี่น้องเด้อ 19 29 และ 49 วิ่งบน 8 2 ตัวเม็ดเดียวแดงๆ 8778เด้อพี่น้องวิ่งล่างหลักเก้า 2 ตัวล่างแดงๆ 19 29 และ 49 แนวทางของ แอดเอื้อยหล่า ก็อย่าพลาดเด้อจ้ะลองตามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของบ่ลองบ่รู้หวยเงินเทวดาแอดยายแลเณรน้อยซื้อหวยยังโยม แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้ะแอดมินรวบรวมมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะพี่น้อง ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูล อย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า